มีรูปสมัยก่อนย้อนยุคอ่ะ ใส่ ใส่หมวกหัวจุกคลุมเพื่อว่าฝุ่นกันฝุ่นนะ
ปิดหูด้วย
ปิดหู
เพราะว่าจะได้ไม่เย็น
หัวไอ้โม่งอ่ะเห็นแต่หน้า
ได้เห็นเงาพี่กุ้งไหมคะเห็นเงาพี่กุ้งไหมคะ สัมภาระจะเยอะมากค่ะ
เธอหอบขึ้นมา เพื่อปิดภาพ
ถ่ายแค่ไม่กี่ช็อตเอง หัวหน้าไกด์นี่แบบเร่งมาก อุ้ยสวยอะเอื้องมุมสวยมากเลยเดินมาเนี่ยสวย เนี่ยเจ้าป้าสวยเลย เดินทิ้งช่วงกุ้งก็ดี
ถ่ายรูปเขา
โอ้ยสวย เนี่ยดูสิ
ยังนะ
เอื้องสวยเนี่ย
โอโซน
วิดีโอวสินขอสูดหายใจลึกๆแป๊บนึง โอ้ย
โอ้ยฟอกปอด
เอื้อง พระอาทิตย์อยู่ด้านหลังนางดูดีมาก โอ้ วิดีโอค่ะ วิดีโอด้วยนะ
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ไปอีกแล้วเหรอ วสินบอกไปแล้วนะ
พอเราบอกกำลังสวยมันบอกไปแล้ว
ไปแล้วนะเอื้องบอกว่าไปอีกแล้วเหรอ มีคนตกลงไปด้วย
ไปพูดทำไมไม่มีแล้วเขากันแล้ว
ใช่ไหม
สวยเรื่อง
สวยมาก อ่าของใครอ่ะ
เอาไปเลยเดี๋ยวไม่ต้องจ่ายจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าตัวเธอไอ้ไกด์คนนี้เร่งมากเลยให้ยืนถ่ายตรงนั้นแป๊บ
โอ้วสินสุดยอด <laughs> นี่ตรงนี้ก็สวยเนี่ยเจ้าป้าสวยมากเลย
ของใครพ่อมันรออยู่ข้างล่างไงจะทำเงินต่อ
โหเย็นเนาะ เย็นมากเลยเย็นมากเลย
ยังมีมากเลยอัน
ได้ไหม ไหน
โอ้เอื้องสวย
ระวังนะว่าเสียระวังตกนะคะ
อันนี้ตรงนั้น
เดี๋ยวหงายท้องป่ะ
อันนี้ตรงนั้นอ่ะ
สวยเนาะ ตรงนั้นเป็นไงครับเล่าสิ ตรงนั้นเป็นไงครับ
ตรงนั้นสวยอ่ะตรงนั้น
อืม ว้าว
ดูสองนางนี้นะเตรียมพร้อมมากเลยเสื้อหนาว
เอาไปปะ
ในที่สุดสะพาย
อ่ะเอาเก็บไว้ก่อนมีกระเป๋าตังค์ไหม
ไป
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีฝากไว้ใช่ไหมฝากไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่
จะเปลี่ยนเป็นแบงค์อะไรป่ะ
หาเจอตรงนี้หน่อย
ไปมาสิงเร็วๆนะ
อ่าวสินเก็บตังค์ได้หนึ่งบาทนะคะ
ใครเป็นเจ้าของมารับด้วย
ใครเป็นเจ้าของให้มารับด้วย เบอร์โทรของมี โหดูดิ โหตอนเช้าๆก็จะเป็นแบบประมาณหมอกเต็มเนี่ยโห
แต่ตอนเช้าคนจะเยอะ
โอ้โห อือหือ ไปไกด์เราเรียกอีกแล้ว <laughs> ตอนแรกไกด์เราจะจะหนาวนะ
ยอดภูนี้เราจะเอาเพลงอย่างเดียว
สวย ยิ่งสูงยิ่งหนาว
เอ๊ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหม
ใช่ หรือไม่ก็เอาเก็บตะวันเลยเจ้าป้า <laughs> มาทันเก็บตะวันป่ะ ฝั่งนี้น่าดูกว่า ดูสิ เร็วเร็ว <laughs> เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า
ไม่ใช่ไม่มีแต่ยิ่งสูงยิ่งหนาวมันของเอกี้เหรอ
มันยิ่งสูงยิ่งหนาวเดี๋ยว
อ๋อโลโซเหรอ
น่าจะอย่างนั้นมั้ย
อ๋อยิ่งสูงไทยธนาวุฒิ
อ่า เออ อันนี้ก็ได้อยู่ ว้าววสินเท่มากเลยอ่ะ ไปอยู่รอแล้วอ่ะ วสิน วสิน <laughs> วสินบอกว่าไม่เยวเลย ไม่เยวเลย อันตราย danger ตรงนี้มี danger เลยคะ ตรงไหนที่เขาบอกว่าอันตรายเราอยากไปไหมคะ โอ้
อันนี้ห้ามเข้าอ่ะ
เขาห้ามข้ามไป
ตรงนี้อ่ะ
ใช่เขาบอกว่าอันตราย เขาบอกว่าอะไรยังไงนะ บอกสิ
ตรงนี้ก็มีทางไปอยู่
ใช่ก็คือเขาห้ามไปเพราะว่ามันอันตรายไง มีคนไปเดิน ไปยืน ถ้าไม่ติดป้ายนี่ไปแล้วนะเนี่ย
มาอีหมวิ่ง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 มาตรงไปขยัน
ไม่เขาไว้ให้กระโดดลอยไง บันจี้จัมป์
ไม่ต้องเลยเนาะ
อะต่อทำไม
ฮะ
นี่
เขาเขียนว่า อันตรายห้ามข้ามไป
มันมี
เพราะว่ามุมตรงนี้มันมีปื้บดูไปนะ
มี จะมีตรงนี้ไง
ใช่
อย่าไป
เจ๊
โอ้เจ็บไหมเป่าให้เป่าให้ เจ็บไหมเจ็บไหมโอ้ไปเถอะ
เจ๊เลย
ไม่เจ็บเลย
อีกนิดเดียวอยู่
ตอนนี้เราเปลี่ยนไกด์แล้วนะคะ เนื่องจากวสินได้เร่งเรามาก เราได้ไกด์สาวสวยมาค่ะ เป็นไกด์เพชรราชวราช
นี่ก็ตรงมีคนได้หมดเลย
มีอะไรนะ มีคนเต็มไปหมดเลย โอ้โหฉันต้องแปลด้วย แสงดีมากเลยเจ้าป้า สวย อากาศเย็น แล้วดูพระอาทิตย์เคียงคู่กับเจ้าป้ามาก เหงื่อไง เวลาแบบมีเหงื่ออ่อนๆ แล้วโดนลมเย็นๆพัด ตอนแรกจะเอาเสื้อกันหนาวกันมาเยอะๆกลัวจะหนาวค่ะ ตอนนี้กูใส่มาทำไม ตอนนี้คิดในใจว่ากูถือมาด้วยทำไม เอ้ยไม่ใช่พูดไม่พอเราถือมาด้วยทำไมนะอะไร
อย่าไปนั้นนะคะ
Danger danger
ไม่ได้ตรงนี้อ่ะ
เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
มันเป็นยังไงเขาถึงห้าม
มันมีมันมีที่เต่าตรงนี้อ่ะ
อ๋อ มีคน อ๋อ โอ้โห ดูสิ ดูสิ ดูสิ
ที่เต่าข้างล่างนี่
เขาคิดว่ามันมีดินใช่ไหม แล้วเขาก็ถลายลงไปเลย ว้าว เออว่าเสียวว่าตรงเนี้ยว่ะ
มีที่เต่าตรงนี้อ่ะที่เต่าไปข้างล่าง
งั้นหนูว่าอย่าไปใกล้เลยนะหนู
อย่าอย่าไปใกล้ตรงนั้นเนี่ย อืม โอ้ย ตรงนี้เสียวเลย รู้สึกกลัวความสูงมากเลยอะ ขึ้นมาอยู่บนภูชี้ฟ้ากลัวความสูง
อืมอืม อืมอืมอืมเฮ้ย
โอ้โห
มีมีตรงนั้นด้วย
ไม่น่าเชื่อ
นี่
โอ้แสงเป็นสีส้ม แสงสีเหลือง อันตราย โอ้ย
ที่แค่ตรงนี้อ่ะ
มีอะไรมั่ง โอ้โห มีมือทะลุได้ด้วย โห มหัศจรรย์ มหัศจรรย์บนภูชี้ฟ้า
ไปถึงทางไหน
อ๋อเอาเหรอมือว่าสินเองไง อ๋อ
เอ้ย ไปนั่งตรงนี้หน่อยไง
<laughs> วสินอย่าไปทักลูก
ไปนั่งตรงนี้หน่อยไง
นี่เห็นไหมนี่ โอ้โห วิว โอ้โหสวย โอ้เพชรราถึงขนาดเช็ดเหงื่อ <laughs> โอ้ เดี๋ยวตั้งกล้องตั้ง